ลดหลังกลางลงช้าๆลดให้ต่ำลงแต่อย่าแตะพื้นมีคนจะมาฝึกด้วย <laughs> รอเขาเดินไปก่อนนะฮะ มาเริ่มสร้าง Six Pack กันนะครับด้วยท่าโยคะนะครับท่าแรกนะครับผมเดี๋ยวเรา warm up กันก่อนนะครับอยู่ในท่า all four position หรือว่าท่าคลานนะครับหันนะครับแนวด้านข้างของแผ่น mat เลย นะมือวางลงไปที่แผ่น mat นะครับความกว้างของฝ่ามือเนี่ยเท่ากับหัวไหล่ของตัวเราเองก้นสะโพกกับหัวเข่าอยู่ตรงกันนะฮะกระดกส้นเท้าขึ้นเวลาวางมือลงไปเนี่ยออกแรงกดที่มือแน่นๆเหมือนเราปูดสะบักขึ้นใช้แรงแขน นะครับคนที่แขนยาวขยับมือไปด้านหน้าได้เล็กน้อย นะเดี๋ยวทำ cat and cow นะครับเพื่อเป็นการ warm up แล้วก็หายใจเปิดทรวงอกกันก่อนนะครับ หายใจเข้าครับป่ายกดมาฝ่ามือแน่นๆก้นกระดกเงยคางตามองขึ้นไปด้านบน หายใจออกกดมือแน่นๆปูดสะบักกดคางสายตามองสะดือครับ หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่งป่ายก้นกระดกเปิดแผ่นอกขึ้นตามองด้านบนไว้แล้วหายใจออกครับปูดสะบักกดคางสายตามองสะดือ ไปต่อเนื่องครั้งที่3หายใจเข้าเงยคางขึ้นเปิดอกขึ้นเยอะๆหายใจออกโกงสะบักปูดหลังกดคางสายตามองสะดืออีก2รอบหายใจเข้าเปิดแผ่นอกของเราขึ้นหายใจลึกๆแล้วหายใจออกกดฝ่ามือปูดสะบักกดคางสายตามองสะดือครับรอบสุดท้ายหายใจเข้า ตามองขึ้นไปด้านบนนะ หายใจออกกดมือเยอะๆโกงหลังกดคางสายตามองสะดือครับ แล้วเรากลับมาตรงกลาง นะอันนี้เรา warm up นะครับท่าต่อไปนะครับเราต่อเนื่องจากการ warm up เลยนะครับอยู่ในท่า all four position เหมือนเดิมนะทีนี้เนี่ยเราจะเริ่มฝึกการใช้ core body นะครับหรือว่าหน้าท้องกล้ามท้องเนี่ย ตรงนี้กันเลยแล้วก็เป็นการฝึก balancing series ไปด้วยเดี๋ยวเราเริ่มต้นง่ายๆก่อนนะครับเราเหยียดแขนซ้ายออกไปนั่นนะแล้วเราก็เหยียดขาขวาออกไป นะแค่นี้นะออกแรงกดที่ฝ่ามือขวาเอาไว้เหมือนที่ผมสอนไปนะครับเราปูดสะบักขึ้นออกแรงกดที่ฝ่ามือขวาเอาไว้ใช้หน้าท้องสายตามองตรงด้านหน้าไว้ นะครับ นะทีนี้เราวางมือซ้ายวางของขาขวาลงก่อนทีนี้เราสลับข้างบ้างนะครับผมเหยียดแขนขวาออกไปแล้วเหยียดขาซ้ายออกไปครับ นะเรา พอยเท้าไปด้านหลังนะครับ กดแรงที่มือซ้ายเอาไว้ใช้หน้าท้องของเราตามองตรงด้านหน้า แล้วค้างท่าไว้ นะสังเกตว่ามันใช้หน้าท้องไปด้วยกดมือซ้ายแน่นๆขยับหน้าท้องเบาๆไว้เปลี่ยนวางมือขวาวางเข่าซ้ายลง หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวนะครับนะต่อไปจะเพิ่ม option นะในการแบบว่าโก่งตัวกันนะครับเหยียดแขนซ้ายออกไปใหม่เหยียดขาขวาออกไปใหม่ พอยขาขวาเอาไว้เหยียดลำตัวออกไปให้ยาวๆนะครับทีนี้นะครับเรากำมือซ้ายแล้วเราโก่งหลังเอาศอกซ้ายกับเข่าขวามาชนกันตรงกลางลำตัวโก่งหลังเอาไว้ หายใจเข้า ออกแรงกดที่มือขวาไว้แล้วหายใจออกเหยียดแขนซ้ายยืดขาขวาออกไปใหม่ยังไงทำได้กันไหมมีสมาธิตามองตรงด้านหน้านะต่อเนื่องขอ3ครั้งไปครั้งที่2มาเอาศอกซ้ายกับหัวเข่าขวามาชนกันโก่งหลังขึ้น กดมือขวาแน่นๆเปลี่ยนเหยียดแขนเหยียดขาออกไปใหม่ครั้งที่3ครั้งสุดท้ายนะครับมาแล้วโก่งหลังเอาข้อศอกมาชนกับหัวเข่าค้างท่า3หายใจไว้สู้ๆ2เปลี่ยนเหยียดแขนเหยียดขาออกไปครับแล้วเอามือวางลงกลับมาอยู่ในท่า all four position หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวนะครับ ออกแรงกดที่ฝ่ามือไว้เหมือนที่ผมบอกอย่าให้หลังมันแอ่นเวลาอยู่ในท่านี้ ปูดสะบักของเราขึ้น ออกแรงแขนของเราไปด้วยนะครับ แน่นอนทำหนึ่งฝั่งแล้วนะครับ เราสลับข้างบ้าง เหยียดแขนขวา แล้วเหยียดขาซ้ายออกไป พอยขาไว้แขม่วท้องตามองตรงด้านหน้าไว้นะครับ แล้วหายใจเข้า หายใจออกไปเอาศอกขวากับเข่าซ้ายมาชนกันแล้วโกงหลังเอาไว้ เปลี่ยนครับ เหยียดแขนเหยียดขาออกไป ครั้งที่หนึ่งสู้ๆหายใจเข้า หายใจออกไปเอาศอกขวาเข่าซ้ายมาชนกันครั้งที่2โกงหลังกดมือซ้ายแน่นๆ เปลี่ยนเหยียดแขนเหยียดขาออกไป ตามองตรงด้านหน้า ครั้งสุดท้ายสู้ๆหายใจเข้า หายใจออกไปศอกขวาเข่าซ้ายมาชนกัน โกงหลังเยอะๆกดมือซ้ายค้างท่า3หายใจไว้2เปลี่ยนเหยียดแขนขวาเหยียดขาซ้ายออกไป วางมือและเข่าลง all four position หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวนะครับผมแล้วมาที่ Child Pose นั่งทับลงไปที่ส้นเท้าพักกันสักหน่อย แขนเหยียดตรงไปด้านหน้าวางหน้าผากลงเบาสบายไว้ สีข้างด้านในสองข้างวางพักไว้ที่ต้นขาด้านในนะครับ หน้าผากวางเบา forehead วางเบาลงไปที่แผ่น mat หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวเบาสบาย เวลาถ้าเกิดรู้สึกเหนื่อยนะครับ ทุกท่าเลยนะเราสามารถพักอยู่ในท่า Child Pose ได้ ฝึกการเหยียดตัวให้ยาวฝึกกำลังแขนเอาไว้ เปลี่ยนครับ ยกลำตัวกลับขึ้นกลับมาอยู่ในท่า all four position หายใจเข้าออกเบาสบายครับผมท่าต่อไปนะครับยังอยู่กันที่การ set up ที่ท่า all four position หรือว่าท่าคลานนะครับ part ต่อไปจะมาเป็นเซต combo ก็คือจะเป็นการ plank นะครับ แต่ผมจะสอนการ plank เนี่ยทั้งหมด 3 ชนิดด้วยกัน 3 แบบ ลองปรับไปใช้ให้เหมาะกับตัวเราเองนะครับ เริ่มที่ basic plank นะครับเหมือนเดิมนะ ออกแรงกดที่ฝ่ามือแน่นๆปูดสะบักของเราขึ้นไว้ก่อน อย่าปล่อยให้ตัวมันจมลง การ plank ได้นานเนี่ยคือเราใช้ทุกส่วนนะครับ ไม่ได้ใช้แค่กำลังมือ หรือไม่ได้ใช้แค่ core body หรือไม่ใช้แค่ตัวขา ถ้าเราใช้ทั้งหมดเนี่ย total body นะครับ balancing series ของเราจะดีมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ไม่เจ็บข้อมือ เรากางมือออกให้เยอะ อย่าให้มือมันติดกันแบบนี้ กดไปให้แน่นทีนี้นะครับไปที่ option เราเหยียดขาขวาไปด้านหลังนะครับ ออกแรงกดฝ่ามือไว้ และเหยียดขาซ้ายไป plank pose สังเกตผมนะครับ อย่าให้ตัวมันจมลงแบบนี้ หรือก้นมันแอ่น ไม่เอา ให้หลังนะครับ หัวไหล่ สังเกตไหล่ ก้นสะโพกขาเนี่ยมันอยู่ในแนวเดียวกันหมด แล้วเราเขม่วท้องนะครับ ยกก้นสะโพกของเราขึ้น แต่อย่าให้ยกขึ้นให้โก่งอย่างนี้นะ ให้มันขนานกันเหมือนกับไม้กระดาน ออกแรงปูดสะบักกดที่ฝ่ามือไว้ เขม่วท้องนะครับผม สายตามองด้านหน้าแผ่นแหนกของตัวเราเองเอาไว้ ใช้ทุกส่วนเหมือนที่ผมบอกเอาไว้ มือกดปูดสะบักใช้ core body นะครับผลักต้นขาเข่าหน้าแข้งขึ้นไปหาเพดาน ค้างท่าเอาไว้ขออีก3ลมหายใจ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวสู้ๆ3หายใจเอาไว้ 2 เปลี่ยนวางหัวเข่าลงทีละข้างครับ ออก four positions หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวนะครับ สังเกตว่าที่ผมสอนไปคือเราพยายามใช้ทุกส่วน ตัวไม่ยุบลงนะครับนะฮะหรือว่าก้นมันไม่แอ่นขึ้นจนเกินไป อันนี้เป็น plank ธรรมดานะครับ เดี๋ยว option ต่อไปเนี่ยผมมาสอน forearm plank วิธีการทำ forearm plank นะครับ เรานะลดข้อศอกครับลงไปวางแทนที่ฝ่ามือ เวลาเราวางมือลงไปนะครับ มีให้เลือก2 option ก็คือว่าเราจะประสานมือทั้ง 10เข้าหากันแบบนี้ แล้ววาง forearm ลงไปแบบนี้นะครับ หรือบางคนถนัดที่ว่าเราจะวางมือลาดลงไปที่แผ่นแบบนี้ เลือก option ที่เหมาะกับตัวเราเองเลยนะครับ วันนี้ผมขอวางแบบนี้ ผมชอบวางแบบมือประสานกันนะ ทีนี้เหมือนผมบอกไปออกแรงกดที่ forearm กดที่ข้อศอก ปูดสะบักของเราขึ้น อย่าให้สะบักมันเป็นอย่างนี้ ปูดสะบักนะครับเขม่าหน้าท้อง แล้วเราเหยียดขาขวา เหยียดขาซ้ายออกไปปึ๊บ forearm plank ตูดไม่ยกขึ้น ตัวไม่แอ่นลงนะครับ หลังไหล่ก้น ข้อเท้านะครับอยู่ในแนวเดียวกันเขม่าหน้าท้องไม่กั้นลมหายใจ มองที่มือหรือมองด้านหน้าไปได้นะครับ ปูดสะบักขึ้นออกแรงที่ forearm นะครับผลักต้นขาเข่าหน้าแข้งขึ้นไปหาเพดานเอาไว้ lift up ต้นขา หายใจไว้ 3 สู้ๆ 2 เปลี่ยนวางหัวเข่าลงช้าๆนะครับ และเอามือมาวางแทนที่ข้อศอกนะ มีคนจะมาฝึกด้วยนะครับ เต่าน้อยของเรานะ คุณจะทำ plank pose เหรอ เปลี่ยนทิศทางสิคุณ ไปแพงนู้นก่อนเร็วๆไปเร็วๆเร็วๆ <laughs> มีเพื่อนมาฝึกด้วยนะอ่ะเราทำ plank pose ไปแล้วนะครับ forearm plank ไปแล้วนะ ได้ของกำลังแขนและกำลังท้องนะครับ มีอีก option หนึ่งก็คือจะเป็นการทำ side plank นะ แต่ว่า side plank เนี่ยต้องทำด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาด้วย เดี๋ยวเริ่มกันที่ทางแรกกันก่อนเลยนะครับ มาให้น้องเขาลอดใต้ขาเราไปนะครับ แบบนี้ <laughs> อ่ะรอเขาเดินไปก่อนนะฮะ อันนี้คือไม่ได้เป็น option ที่มีในท่าแต่ว่าต้องรอให้เขาเดินก่อน เพราะเขาเป็นเจ้าของบ้านนะครับทุกคน ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ side plank นะครับ side plank ทำยังไงนะครับ มีแต่ละฝั่งเนี่ยก็จะมี option ง่ายกันก่อน เริ่มที่ all four เหมือนเดิม เดี๋ยวจะมาเริ่มทำนะครับทางด้านขวากันก่อนนะครับ เราก้าวเท้าซ้ายของเรามาใกล้ข้อมือซ้ายมาเราเตรียมวิ่งนะ เท้ามันอยู่หลังข้อมือ ทีนี้นะครับเราเปิดเท้าซ้ายออกไปด้านข้างเนี่ย 90 องศาเลยอ่ะเปิดออกไปก่อน ออกแรงกดที่ฝ่ามือทั้งสองข้างก่อนนะครับ ทีนี้นะเราเหยียดขาขวาไปด้านหลัง เอาขอบเท้าฝั่งนิ้วก้อยเนี่ยวางลงไปที่แผ่น mat ตัวมันจะเปิดเอียงไปทางด้านซ้าย ทีนี้นะครับน้ำหนักเนี่ยเริ่มถ่ายเทไปที่มือขวา แล้วเรายกแขนซ้ายขึ้น side plank นี่คือ option แรก สังเกตว่าก้นสะโพกเนี่ยมันไม่ยุบลงนะครับ ยกก้นสะโพกของเราขึ้น ออกแรงกดที่มือขวาเอาไว้ แขนซ้ายเหมือนถูกดึงขึ้นไปที่เพดานด้านบน อันนี้เป็น option ง่าย คนที่ไปต่อได้ยกขาซ้ายขึ้นไปคู่ขาขวา full side plank ก้นสะโพกไม่ยุบลงนะครับ ยกก้นสะโพกขึ้น อันนี้เป็นท่าที่เป็นแบบ full side plank จะยากหน่อยเขม่าท้องสู้ๆ ยิ้มหวาน หายใจไว้ 3 ยกก้นสะโพกให้สูงขึ้น สู้ๆ 2 เปลี่ยนครับ ลดมือซ้ายลง วางเข่าลงครับ side plank หายใจเข้าลึก หายใจออกเข้ายาว นะครับ เรามาสลับข้างกันบ้างนะครับทีนี้นะเราก้าวเท้าขวาไปใกล้ข้อมือขวา แล้วเปิดปลายเท้าขวาไปด้านข้าง90 องศาเลยนะครับน้ำหนักกดลงไปที่ฝ่ามือทั้งสองข้างเอาไว้เหยียดขาซ้ายออกไปคว่ำขอบเท้าฝั่งนิ้วก้อยลงไปที่แผ่นแมท แล้วยกแขนขวาขึ้น ออกแรงกดที่เท้าไว้แล้วยกก้นสะโพกของเราขึ้นเอาไว้ อย่าปล่อยให้ตัวมันจมการที่ตัวมันจมไปหมดอย่างเงี้ยครับมันทำให้น้ำหนักไปทิ้งที่หัวไหล่แล้วก็ข้อมือบาดเจ็บได้ยกขึ้นทั้งหมด คนได้ไปต่อได้อีกครับยกขาขวาขึ้นมาคู่ขาซ้าย full side plank กดมือซ้ายแน่นๆยืดตะกร้าให้สูงขึ้นยกก้นสะโพกขึ้นเอาไว้ นะครับบีบต้นขาสองข้างเหมือนขาถูกมัดเป็นข้างเดียวกัน หายใจไว้3 2สู้ๆยกก้นสะโพกให้สูงขึ้นอีกได้ไหม เปลี่ยนลดมือขวาลงวางเข่าลงครับ All four position อันนี้ก็เป็น plank 3 ชนิดที่ได้กับคุณทำนะครับรับรองเลยว่าคุณจะได้เรื่องของกล้ามท้องทีนี้เวลาทำเสร็จแล้วนะครับบางคนเจ็บข้อมือหรือว่ารู้สึกว่าข้อมือมันรู้สึกว่าอึดอัด ไม่ค่อยรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายข้อมือนะครับเรามาผ่อนคลายได้คือว่าให้เรานะครับคว่ำมือ เหมือนเราหงายมือด้านซ้ายนะเข้าหาลำตัวแบบนี้ เรายื่นก้นไปด้านหลังเล็กน้อยเพื่อเป็นการผ่อนคลายนะครับข้อมือทั้งสองข้างเริ่มทำที่ข้างซ้ายก่อนนะ เราไม่ออกแรงกดลงไปเองนะครับเราใช้วิธีการยื่นก้นไปด้านหลัง เบาๆนุ่มๆ3กำมือซ้ายได้2เปลี่ยนแล้วคลายมือซ้ายออกแล้วสลับข้างบ้างนะครับ หงายมือขวาเข้าหาลำตัว และถอยก้นไปด้านหลังสบายๆ กำมือ นะครับคลายมือออก เบาๆนุ่มๆนะเพื่อเป็นการ release เขาด้วยนะครับเพราะว่าตะกี้เราใช้กำลังแบบที่ข้อมือเยอะ หรือคนที่มีถุงมือนะครับก็สามารถใส่ถุงมือได้ แล้วแต่ให้เหมาะกับตัวเราเองนะครับ เปลี่ยนนะครับแล้ววางมือลงไปเหมือนเดิม เน้นย้ำนะครับว่าเวลาเราวางมือนะเราไม่หุบนิ้วมือ พอเรากางนิ้วมือออกแบบนี้มันจะช่วยให้น้ำหนักเนี่ยมันกระจายแล้วก็การกดทับที่ข้อมือเนี่ยมันจะน้อยลง แล้วก็ปวดสะบักเยอะๆนะครับ3ชนิดของการแพลง ท่าสุดท้ายนะครับของการสร้าง Six pack ด้วยท่าโยคะนะครับท่านี้มีชื่อว่านาวาสนะนะครับหรือว่า boat pose ท่าเรือท่านี้ก็จะมี option ให้ทำเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราหันด้านข้างเลยนะครับเรานั่ง แล้วเราก็ชันเท้าเข้ามาก่อนนะครับให้หัวเข่าเนี่ยกางกว้างเท่ากับสะโพกของตัวเราเองเอาไว้เท้ากางกว้างเท่ากับระยะสะโพกเหมือนกันมี option ให้เหมือนกันนะครับอย่างแรกสังเกตหลังผมหลังมันจะไม่ออกแบบนี้ เก็บหลังให้ตรงเอาไว้เอามือมาจับที่ข้อพับหลังหัวเข่าก่อน นะครับเราเริ่ม option แรกกันก่อนเลยนะครับท่านี้สู้ๆนะผมเองก็ต้องสู้ๆเพราะว่าทำไปพูดไปด้วย <laughs> นะฮะมายกขาขวาขึ้นกระดกปลายนิ้วเท้าเข้าหาลำตัวไว้ยกขาซ้ายขึ้นมาคู่กันไว้ นะบางคนทำแค่นี้ก็ยากแล้วนะครับพยายามยกขาให้มันสูงขึ้นเอาไว้แล้วเขม่าท้องแล้วเหยียดแขนขวาเหยียดแขนซ้ายออกไป นาวาสนะหรือ boat pose ท่าเรืออกยกขึ้นเอาไว้ นี่พูดไปสั่นไปนะ <laughs> กระดกปลายนิ้วเท้าเข้าหาลำตัวเขม่าท้องกลางท่า3อันนี้เป็นการ warm up ก่อนนะครับ2เปลี่ยนวางเท้าลงกอดเข่าหน้าแข้งของเราไว้สังเกตว่าท้องนี่คือมันจะร้อนไปหมดเลย นะครับ คนที่รู้สึกว่าอยากจะให้ผ่อนคลายมากขึ้นเรา cross ขาเข้าหากันได้แล้ววางหน้าผากลงไปที่หัวเข่า นี่คือการพักเซตนะครับนี่คือ option แรก ต่อไปทำ option ที่ยากขึ้นนะเป็น option ที่2นะครับ set up ท่าเหมือนเดิมเท้ากางกว้างเท่ากับระยะสะโพกมือจับหลังข้อพับหัวเข่าเอาไว้หมุนไหล่ไปด้านหลังอกยกขึ้นเก็บหลังล่างให้ตรงเอาไว้นะครับที่ยิ้มเพราะอะไรไหมยิ้มเพราะว่าตัวเองเหนื่อย <laughs> ดูชะตากรรมตัวเองว่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะสู้ๆมายกขาขวาขึ้นมายกขาซ้ายอึ๊บ ขมวท้องนะครับเหยียดแขนขวาเหยียดแขนซ้ายออกไปทีนี้นะครับ option เริ่มยากขึ้นเหยียดขาตรง
Uh-oh.
นะฮะกระดกไปเท้าเข้าหาลำตัวขมวท้องแขนถูกดึงไปด้านหน้า นะฮะค้างท่า3สั่นได้หมดเลยนะฮะเป็นเรือสั่นมากกว่านี้2สู้ๆ เปลี่ยนวางขาลงกอดเข่าหน้าแข้งวางหน้าผากลงไป แกงตัวเองนะฮะทุกคน คือท่านี้ที่ผมบอกไปนะครับนี่หน้าท้องนะฮะคนที่อยากจะให้เอวสวยๆ ALS นะครับหรือคนที่แบบอยากจะใช้เรื่องของแบบ balancing series นะครับใช้ท่า boat pose หรือว่านาวาสนะได้มันได้ไปถึงต้นขาด้วยนะครับ ดึงเชงพูดได้เยอะจะได้มีเวลาพักนะครับมาเรามาถึงไฮไลท์ของท่านี้เพิ่ม
Uh-oh.
option ให้มันยากขึ้นนะฮะแต่ผมบอกก่อนว่าคนที่ทำไม่ไหวกลับไปอยู่ option แรกได้นะครับมาสู้ๆนะ เท้ากางกว้างกับระยะสะโพกเหมือนเดิมมือจับข้อพับหลังหัวเข่าหมุนหัวไหล่ไว้ด้านหลังอกยกขึ้น option แรกยกขาขวายกขาซ้ายเหยียดแขนขวาเหยียดแขนซ้ายอยู่อย่างนี้ได้ คนที่ไปต่อได้ option 2เหยียดขาสองข้างตรงนะครับพยายามเก็บหลังล่างให้ตรงเอาไว้คนที่ไปต่อได้อีกไปกับผมนะครับเริ่มลดหลังล่างลงลดขาลงลดหลังกลางลงช้าๆนะครับแต่อย่าให้ตัวขาแตะที่พื้นนะลดหลังบนลงเพิ่มขึ้นได้ไหมแขนเหยียดตรงไปด้านหน้าใช้หน้าท้องนะครับให้หัวเข่าลงไปใกล้กับแผ่น mat ตัวสั่นมากตอนนี้นะครับลดหลังบนอีกนะครับค้างท่า3ขมวท้องไว้สู้ๆ2ลดให้ต่ำลงแต่อย่าแตะพื้น เปลี่ยน กอดเข่าหน้าแข้งแล้ววางหน้าผากไว้ที่หัวเข่า สวรรค์ทรงโปรดแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> หายใจไว้นุ่มๆนะครับคอสขาได้เหมือนผม หรือเราจะเอาขาออกก็ได้ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว นะครับแล้วก็เงยคางขึ้นมานะอีกสักรอบหนึ่ง ทำแบบเร็วๆนะอันนี้ผมจะไปเร็วๆแหละ นะจะได้ไม่เหนื่อยตัวผมเองด้วยนะครับมาเท้ากางก้าวกับระยะสะโพกมือจับข้อพับหลังหัวเข่าเก็บหลังล่างให้ตรงโดยการหมุนหัวไหล่ไปด้านหลังป่ายกขาขวายกขาซ้ายกระดกปลายนิ้วเท้าเหยียดแขนขวาเหยียดแขนซ้าย option แรก option ที่2ป่ายขาเหยียดตรงเขมวท้องไปต่อได้พร้อมกันกับผมลดหลังล่าง ลดขาลง ลดหลังกลาง นะครับลดส้นเท้าลงไปใกล้แผ่น mat ลดหลังบนให้ใกล้แผ่น mat เอาไว้เขมวท้องมือเหมือนถูกดึงไปหาข้อเท้าแขนเหยียดตรงส้นเท้าใกล้แผ่น mat ลดให้ต่ำลงแต่อย่าให้หลังมันติดแผ่น mat นะส้นเท้าใกล้กับพื้น เปลี่ยนยกลำตัวกลับขึ้นนะครับกอด หัวเข่าแล้วเอาหน้าผากวางลงไปที่หัวเข่า เบาสบาย คือลำพังเนี่ยทำแบบปกติก็เหนื่อยมากแล้วนะครับนี่อันนี้ทำไปด้วยพูดไปด้วยนะครับต้องให้เครดิตตัวเองนะเนี่ย <laughs> ชมตัวเองดี หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว เปลี่ยนครับ ยกศีรษะขึ้นแล้วคลายมือออก นั่งขัดสมาธิหลวมๆกลับมาหาทุกคนด้านหน้า ทุกคนมันเหนื่อยนะแน่นอนมันต้องเหนื่อยเพราะว่าการออกกำลังกายมันต้องแบบให้มีการแบบ boost up ร่างกายนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็น sequence ที่ถ้าเกิดคุณอยากจะสร้าง six pack ด้วยท่าโยคะเนี่ยแนะนำเลยว่าให้เอาไปทำนะครับมันไม่ได้เป็นท่าที่มันยุ่งยากแล้วก็ทำวันหนึ่งเนี่ยไม่กี่นาทีแต่รับรองว่าถ้าเกิดทำทุกวันนะครับเราจะเห็นผลแน่นอน เนาะก็ฝากเอาไว้นะครับให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับรอนด้วยนะฮะอย่าลืมนะครับว่าใครๆเนี่ยก็สามารถฝึกโยคะได้นะครับผมไปกับรอนโยคะครับ